โอเคครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Speed Drifter ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง COKANE และวันนี้เคนก็จะพาเพื่อนๆไปดูรีวิวรถอะไรก็คงไม่ต้องบอกนะแต่งตัวเป็นนักร้องซะเต็มยศขนาดนี้ก็ต้องเป็น M1-Carnival Sound คันนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นรถแจกฟรีจากกิจกรรมเนาะ login ทำภารกิจนู่นนี่นั่นแล้วก็ได้รับมาเลยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปเชิญชมรายละเอียดกันในตัวคลิปได้เลย M1-Carnival Sound body ของคันนี้ก็ถูกออกแบบให้เหมือนกับกีตาร์ไฟฟ้าเนาะก็เป็นรถ เอ็ม วัน ที่ stack เน้นออกไปด้านค่า turn อย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ skill ของมันก็คือ Start Boost เนี่ยพลังเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อทำ Super Start ก็จะได้รับ N Tank ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นรถที่โดดเด่นเฉพาะแค่ตอนออกตัวเท่านั้นนะเนาะ แล้วก็เป็นรถ เอ็ม วัน เพราะฉะนั้นความเร็วก็คงไม่ต้องพูดถึงเนาะมันก็อยู่ในระดับของ เอ็ม วัน นั่นเองนะครับความเร็วของมันกันเลยนะ ออกตัว Super Start ไปนี่ N Tank ได้เลยนะ Snap เอ้ย Snap เท่าไหร่วะ <laughs> มองไม่ทันช่างมันนะ ซี ดับเบิลยู ที่ สามร้อยหนึ่งจุดเก้า นะโอ้โอเค ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู สองแปดห้า สองแปดห้าโซดาสองครับ เดี๋ยวก็ร้อยที่ สามร้อยเก้าจุดเก้า นะโอเค มากนะครับมันเป็นแค่รถ เอ็ม วัน แจกฟรีเนาะเพราะฉะนั้นก็สำหรับนักสะสมก็เอามาขับเล่นกันได้นะแล้วก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวขำๆไปแล้วกันนะฮะค่าเวลาเนาะอะไรประมาณนี้ โอเค Overdrift ซี ดับเบิลยู เพื่อเต็ม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคนก็เอาคันนี้ไปวอลนะแล้วคือสรุปก็คือมันกักเก็บ N-Tank ได้ค่อนข้างยากนะครับผมจริงอยู่ที่ว่าต้นเกมเนี่ยมันอาจจะทำให้ N-Tank ขึ้นมา ยี่สิบห้า เนาะแต่ว่าพอเล่นไปอ่ะมันก็กักเก็บ N-Tank ยากนะฮะก็เลยต้องใช้เป็น Little White Dragon ตัวนี้เนาะมันเอามาแบบเออทำให้ N-Tank เต็มเร็วขึ้นอ่ะแล้วมันไม่ค่อยเต็มนะ N-Tank มันเก็บค่อนข้างยากมากเลย โอเคเลี้ยง boost หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไอ้เก้าสิบมันไม่ต้องไม่ต้องติดก็ได้นะ แล้วมีใครทำเลี้ยง boost ตรงนั้นติดไหมอยากรู้ยังเลย โอเคคุยเต็มนะฮะโอ้ดิฟ ซี ดับเบิลยู ไป ห้าสิบสองโอ้โหห้าสิบสองเลยเหรอ ถ้าแลบสองเข้าตอนห้าสิบสองนี้ผมว่าน่าจะสี่สิบ up นะ <laughs> เวลาน่าจะสี่สิบ up นะ โอเค quick นิดหน่อยนะฮะ ซี ดับเบิลยู quick turn ต่อ boost หนึ่ง สวัสดหนึ่งสองสวยงามนะฮะหนึ่งสองเลี้ยง boost ไม่ติดนะ เออผมยังไม่ได้บอกเรื่องสายการปรับแต่งที่ผมเลือกใช้หรือเปล่าใช่ไหมเออเดี๋ยวผมค่อย insert ภาพมันขึ้นมาให้หลังจากนี้แล้วกันนะเออผมลืม ลืมว่ะรอบนี้กะจะมาทำรีวิวเร็วๆนะฮะ ทำรีวิวขำๆไปอ่ะเนาะ ซี ดับเบิลยู โอเค รีวิวตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองแล้วเนาะ โอเค หนึ่งและออกตัว Super Start หนึ่งสอง โอ้โดนปาดว่ะ คุยให้เต็มนะ หนึ่งสอง ซี ดับเบิลยู ไปและต่อ boost หนึ่งตรงนี้ใช้ยกล้อได้นะครับเพราะว่าโค้งมันสั้นนะ เอามาเล่นขำๆก็ได้แหละนะรถอย่างนี้นะมันก็ อืมนั่นแหละเอาเล่นขำๆพอเนาะ อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะฮะเขาแจกให้ฟรีก็ดีแล้วนะเอามาสะสมสวยๆงามๆนะ โอเคข้างหน้าเข้าทางลัดแบบระมัดระวังโอ้ยโอ้โหผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจยกล้อนะผมจะกดเบรกเพราะหน้ามันจุ่มเฉยๆ โอ้เสียเอ็นแทงหนึ่งถังเลย ไม่เป็นไรนะพวกนี้ก็ไม่ได้เข้มอะไรขนาดนั้นนะ เอ็ม วัน ก็พอจะเอาอยู่แล้วนะ ยังไม่มี N-Tank เล่นน่ะ <laughs> โค้งนี้ช้าเลยอ่ะ โอเคไม่เป็นไร ถือว่าต่อให้หน่อย ต่อให้รอบดึกๆเราไม่ค่อยมี energy ในการพากเลยนะ ตีสองแล้วด้วยเออ โอเคยกล้อเหมือนเดิมนะตัด boost ไปครับจังหวะนี้ ข้างหน้าเตรียม สี่สิบห้า ซี ดับเบิลยู ไป Quick Turn โอเค สะพานไม้โอ้โห ไม่เป็นไร พลาดได้แต่ต้องไม่พลาดทั้งหมดนะ Heavy Brake Overdrift สวยงาม ลูกนี้ใช้ตั้งแต่แรกดีกว่าไม่ต้องเล่น safe safe หรอกเล่นลายนี้มันก็ไม่น่าจะพลาดอะไรนะ โอเค ตามมาติดๆนะ หืมยังได้อยู่ที่สามยกล้อเข้าไปนะฮะ อ้าวที่สองที่สองเฉยเลย นานว่าโอ้โหกว่าจะได้เล่น เฮ้ย โอเคเอ้ยโอ้โหเกือบหน้าจุ่มนะ โอเคครับ ซี ดับเบิลยู ไปเคลียร์เต็ม สะบัดโอเค ถึงรถมันจะไม่ค่อยเร็วอะไรมากแต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ สามร้อยหนึ่งจุดเก้า นี่ก็ได้แหละ สไลด์ไปนะฮะโอ้ไม่เต็มอีกนี่ไงขนาดเอา Little White Dragon มาเสริมแล้วนะมันยังเก็บ N-Tank ค่อนข้างจะลำบากเลยนะ เป็นรถคิดซะว่าเป็นรถโมเดลเนาะเอารถโมเดลมาขับเล่นแล้วกัน <laughs> โอเค ตัด boost สวยงาม ตัด boost สวยงาม หนึ่งสอง เอ้ยแบบระมัดระวัง <laughs> เออที่จริงมันต้องสะบัดตรงนั้นนะมันจะได้ออกโค้งตรงนั้นไวๆนะแต่ไม่อยากเสี่ยงอะไรมากนะครับปกติก็ขับมอไซค์ไม่ค่อยเป็นอยู่แล้วนะ ไม่อยากเล่นท่ายาก เท่าที่วอร์มมาคันนี้ไม่เข้ามือเลยนะ ขนาดมันเป็นรถมอไซค์สาย turn แล้วมันรู้สึกไม่ค่อยเข้ามือเลยนะ โอเค ทางลัดต้องไม่พลาด โอ้ย อืมต้องลากเบรกยาวๆ save save ยี่สิบสองโอเค เอาใจคนนอนดึก โอเคครับ มันดีตรงที่มันได้ N Tank ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนออกตัวนี่แหละ คือมีหลายๆด่านที่เราจำเป็นต้องใช้ N Tank ในช่วงต้นเกมนะฮะ โอเค ซี ดับเบิลยู ไป มันติดแค่ ซี ดับเบิลยู นะ Quick Turn โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีเสียหลักเล็กน้อยถึงปานกลางนะ ที่จริงลายของด่านนี้มัน มันเป็นยังไงแล้วผมจำลายด่านนี้ไม่ได้นะ ขนาดรถยนต์ผมยังขับไม่ค่อยได้เลยนะ ด่านหกดาวเจ็ดดาวเลยพวกนี้นะ เฮ้ย โอเคครับยกล้อไปได้เลยนะจังหวะนี้รู้สึกโค้งมันสั้นนะ อืม โอเค บูทเปล่ายาวๆไป ควีป สะบัด สวยงาม ปั๊ม หนึ่ง ควีกเก็บบูทควีก ซี ดับเบิลยู ควิก โอเคครับ น่าจะตัดบูทนะ ซี ดับเบิลยู สวยงาม ได้อยู่ โอ้ยอุ้ยเกือบ คุยต่อบูท ซี ดับ โอ้ยโอ้ยไหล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  ไหลไหลมีไหลเล็กน้อยนะ โอ้โอ้โอเค ยังถือว่าตั้งหลัก เอ๊ยยังถือว่าตั้งหลักได้อยู่ ไม่เสียหายอะไรมากมาย กำลังพลยังพอมี ยี่สิบเก้าโอเค ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เอ็ม วัน ก็ประมาณนี้แหละ คืนนี้เน็ตมันจะไม่ดีกันเหรอ โหลดนานเหลือเกินนะ โอเคครับ หนึ่งสองไว้นะ เต็ม อื้อหือยังไม่เต็มอีกนะ ขนาดให้ตอนเริ่มต้นมา ยี่สิบห้า นะ ไม่เป็นไร ควิกไป โอ้ อีควอไลเซอร์คันนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ย เลี้ยง boost หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อือหือเลี้ยง boost ได้มาตลอดทางด้วย ติดเสียไป ไม่เป็นไร โอเค สิบห้า ซี ดับเบิลยู ไป โอ้โห อีกแล้ว ไม่ได้ตั้งใจจะยกล้ออะไรเลยนะ โอ้เกมนี้ก็มีคนตามได้นี่หว่า โอเค ยัง boost ไม่ตลอดรอดฝั่งอีกแล้วนะ สี่ห้า ซี ดับเบิลยู ไป ยัง boost หนึ่ง สอง สาม ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง แลบสอง ห้าสิบสอง ก็ประมาณ สี่สิบ เท่าไหร่ สี่สิบ กว่าๆนะ โอ้ติดที่ ซี ดับเบิลยู เลี้ยง boost ไม่ติดแน่นอนนะว่าแล้ว เออเออ โอเคครับ ตัด boost โอเค คุยหน่อยนะฮะ สี่สิบห้า ซี ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู คุยให้เต็ม คุยกันนิดหน่อย หนึ่ง สอง สาม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ยังไงมันก็เลี้ยง boost ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เอ็ม วัน โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> ได้แค่นี้ สี่สิบสอง ได้อยู่นะ สี่สิบสอง โอ้โห สี่สิบสาม สี่สิบสาม โอ้โห สอง หนึ่ง และออกตัว super start หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค W C W คุยต่อ boost หนึ่ง สอง แล้วก็ตัด boost เป็น ซี ดับเบิลยู คุยเต็ม เลี้ยง boost ไม่ได้แน่นอน <laughs> ว่าแล้วเชียว เออ แต่ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากก็ได้นะฮะ ต่อให้เวลามันจะช้ายังไงก็ ขับในห้องธรรมดาเนาะ ถ้าเราซีเรียสกับทุกๆเรื่องเราคงจะเป็นบ้าไปเลยนะ <laughs> อีกอย่างมันก็เป็นแค่รถ เอ็ม วัน แจกฟรี เพราะฉะนั้นก็เอามาขับโชว์หล่อๆก็พอแล้วนะ อุ๊ย โอ้โห เกิดแรงปะทะกับกำแพง โอเค นั่นนี่ยังเลี้ยง boost ได้อยู่ไง เออ มันก็ยังเลี้ยง boost ได้นะ ไอ้จุดไหนที่เลี้ยง boost ไม่ยากมันก็ยังโอเคนะเนี่ย ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู คุยนิดหน่อยนะฮะ boost เพียวๆไป หนึ่ง สอง โอ้โห แลบสอง ห้าสิบสี่ อย่าเพิ่งบอกกับเพื่อนๆว่าไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเวลาตัวเองดันมาซีเรียสซะงั้นนะ โอเค คุยนิดหน่อยนะฮะ ผมเลี้ยง boost ไม่ได้นะ ห้าสิบสี่ สี่สิบแปดนะ เกมนี้จะจบลงที่ สี่สิบแปด นะ ดูนะว่าผมทายถูกหรือเปล่า ถ้าผมไม่พลาดละ ถ้าผมไม่พลาดอะไรมากกว่านี้ก็จะต่ำกว่า สี่สิบแปด โอเค สี่สิบห้า ตัด boost ซี ดับเบิลยู ไป คุยกันเต็มนะฮะ Over Deep โอเค คุยกันเต็ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ้า เรียบร้อย เลี้ยง boost ไม่ติด เรียบร้อย เอ้า ทำไมเมื่อกี้ผมไม่หมุน ติ้วๆตรงนั้นวะเนี่ย โหเวละ เออ เออ เรียบร้อย สี่สิบเก้า นะ พลาดจุดเดียวก็เปลี่ยนเวลาได้เลย อ้าว ก็ยัง สี่สิบแปด โอเค ก็โอเคแหละ